กราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรายกตัวอย่างเหรียญมา 3 ชนิดนะครับ เป็นชนิดละ 25 สตางค์50 สตางค์และที่สำคัญครับชนิดละ 1 บาทครับซึ่งเป็นเหรียญที่มี ราคาประเมินไว้ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ จึงอยากจะมา แนะนำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญทั้ง 3 เหรียญนี้นะครับ มาฝากพี่ๆน้องๆที่เป็นนักสะสมนะครับที่กำลังเริ่มสะสมหรือว่าเป็นนักสะสมที่เก็บสะสมมานานแล้วนะครับ ได้รับทราบข้อมูลโดยทั่วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมา เข้าเรื่องราวของเหรียญทั้ง 3 เหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งสั่น ให้กับช่องของเรานะครับ เพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจในการหาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับมาฝาก พี่ๆน้องๆได้รับทราบรับชมกัน มาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ 25 สตางค์ครับ ปีพุทธศักราช 2530 นะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญที่ หายากนะครับ ติดลำดับต้นๆนะครับลำดับที่ 2 ที่ 3 กันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เราก็ มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็น เหรียญกษาปณ์ครับอลูมิเนียมบอนนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 25 สตางค์เส้นผ่าศูนย์กลางครับ 16 มิลลิเมตรน้ำหนัก 1.9 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ วัดพระมหาธาตุนะครับวรมหาวิหารนะครับ ส่วน ด้านบน นะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2530 นั่นเองนะครับสำหรับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับ มีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ 25 สตางค์นะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2530 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 5 ล้านนะครับ180,000 เหรียญนะครับซึ่ง ถือว่ายอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับนั่นก็คือเหรียญนี้นะเป็นเหรียญหายากติดลำดับที่ 3 กันเลยทีเดียวนะครับลำดับที่ 3 ที่ 4 ลำดับต้นๆนะครับแล้วก็ยังมี ราคาที่ซื้อขายกันแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเหรียญ UNC หรือว่าเหรียญ EF นะครับมีราคาประเมินซื้อขายกันแล้วนะครับส่วน จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับเริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ200 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับส่วน ราคาเหรียญ EF เนี่ยครับขึ้นอยู่กับ ความพึงพอใจนะครับของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับว่าจะ มีการพูดคุยหรือว่ามีการตกลงราคากันเอาเองนะครับว่าจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับซื้อ อาจจะซื้อแบบเหมานะครับหรือว่าซื้อแบบ เหรียญ2เหรียญก็มีนะครับซึ่ง อยู่ที่การพูดคุยกันนะครับของคนสองคนนะครับ มาดูกันอีกรุ่นนึงครับเป็นเหรียญ50 สตางค์นะครับปีพุทธศักราช 2534 นะครับเป็น เหรียญหายากนะครับ ติดลำดับที่2ครับอีกเหรียญหนึ่งครับซึ่ง เหรียญนี้ครับก็มีราคาที่ประเมินที่ซื้อขายกันแล้วครับทั้งเป็นเหรียญ UNC แล้วก็ทั้ง ที่เป็นเหรียญ EF นะครับก่อนที่เราจะไปฟังการประเมินราคานะครับเราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับชนิดอลูมิเนียมบอนนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่50 สตางค์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ18 มิลลิเมตรน้ำหนัก 2.4 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่9นะครับด้านขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟือกจักรนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น พระเจดีย์นะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตาม โดยปีพ.ศ.ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2534 ครับสำหรับด้านขวาและด้านซ้ายนะครับก็จะมี ตัวเลขบอกราคานะครับมีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกโดยที่จะมีข้อความคำว่า สตางค์นะครับอยู่ตรงใต้ฐานพระธาตุนะครับหรือว่าอยู่ ด้านล่างของเหรียญนั่นเองนะครับสำหรับเหรียญ50 สตางค์นะครับรุ่นปีพ.ศ. 2534 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่4 ล้านนะครับ 660,380 เหรียญนะครับซึ่งถือว่ามี ยอดผลิตออกมาค่อนข้างจะน้อยครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเหรียญ ปีพ.ศ. 2534 เนี่ยครับเป็นเหรียญหายากติดลำดับที่2ครับซึ่งเหรียญนี้นะครับอย่างที่แจ้งไปช่วงแรกนะครับว่ามี ราคาซื้อขายกันแล้วครับทั้งที่เป็นเหรียญ UNC นะครับแล้วก็เป็นเหรียญ EF นะครับส่วน การประเมินราคานะครับการประเมินราคาเหรียญ UNC นะครับราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ300 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC ครับส่วน ราคาเหรียญ EF นะครับก็ ขึ้นอยู่กับ การตกลงพูดคุยกันของ ผู้ซื้อและผู้ขายนะครับซึ่งราคาทั้งสองอย่างนี้ขึ้นอยู่ที่ ความพึงพอใจนะครับสำหรับราคาเหรียญ EF นะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นพระเอกนะครับของงานนี้เลยนะครับเป็นเหรียญ1 บาทครับปีพุทธศักราช 2529 นะครับซึ่ง เหรียญนี้เป็นเหรียญแบบช่อฝาสั้นครับราคาประเมินนั้น ก็ถือว่าอยู่ที่โอเคเลยที่เราค่อนข้างจะดูดีครับเนื่องจากเป็นเหรียญหายากติดลำดับที่1นะครับก่อน ที่เราจะมาฟังเรื่องการประเมินราคานะครับเราก็ควรจะมา รู้จักกับข้อมูลของเหรียญนะครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบนะครับคิวโปนิกเกิลนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่1 บาทเส้นผ่าศูนย์กลางครับ20 มิลลิเมตรน้ำหนัก 3.4 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุยภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่9นะครับด้านขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูป เฟืองจักรนั่นเองนะครับ มาดูข้อมูลด้านหลังนะครับก็จะเป็น พระศรีรัตนเจดีย์นะครับวัดพระศรีรัตนศาสดารามครับส่วนด้านบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2529 นั่นเองนะครับสำหรับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับมีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกโดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับอยู่ ปิดท้ายตัวเลขทั้งสองครับสำหรับเหรียญ1 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2529 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่4 ล้านนะครับ2 แสนเหรียญนั้น ถือว่าเป็นยอดผลิตออกมาน้อยมากๆนะครับจึงแล้วก็เป็นเหรียญที่หายากติดลำดับที่1นะครับของจำนวนเหรียญ กษาปณ์นะครับของเหรียญชนิดรุ่น 1 บาทนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมนะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้มี 2 แบบนะครับสำหรับ ราคาเหรียญ UNC แล้วก็เหรียญ EF นะครับ ซึ่ง ราคาประเมินไว้สำหรับเหรียญ 1 บาทนะครับ ชนิดช่อฝา สั้นนะครับ ปีพ.ศ. 2529 ราคาเหรียญ UNC นะครับ ประเมินไว้อยู่ที่ 500ถึง800 บาทนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นเหรียญ EF นะครับ ราคาจะ อยู่ที่ 100ถึง300 บาทนะครับ หรือว่า ราคานั้นขึ้นอยู่กับตามสภาพของเหรียญนะครับ แล้วก็ การพูดคุยตกลงราคานะครับ ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ เอาละครับสำหรับ คลิปนี้เราก็มีข้อมูล มาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นติดตามนะครับ ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญนะครับ ผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยใหม่ไว้นะที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะนำเหรียญแบบไหนมาให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมโปรด ติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับก็สมควรแก่เวลานะครับ ซึ่ง เราก็ขอกราบสวัสดี ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ